สวัสดีครับ วันนี้ก็ทำงานนะครับผม ตอนบ่ายสองนะครับ ของวันเสาร์นะครับผม วันเสาร์วันนี้ก็ งานทุกวันเสาร์นะครับ ไม่ตอนเขางัวก็ย้ายงัวนะครับผม วันนี้ก็อยู่สองคนเหมือนเดิมนะครับ วันเสาร์ครับ ข้อออกวะ ฝึกไว้ครับ ฝึกไว้ ควนขนำเลย ตอนเขางัวหน่อย
คนไรดีวะ
นี่ครับ สวยงาม
เดี๋ยววะ
เจ๋วละ สุดยอดละ
เดี๋ยววะ
เจ๋ววะ มานี่แหละครับ เขางัวน้อยๆงวนเท้าน้อย แต่ตอน ตอนตอนใหญ่กว่านี้มันก็ตอนยาก เขามันก็ที่ใหญ่ขึ้นหนามันทำให้การตอนไม่ได้ ถึง ถึงไอ้ลากเขามัน มันจะไม่เข่ารู นี่สนี่มันจะเข่ารูตรงมัน ตัวหัวแรงพอดีครับ เข่ารูตัวงัดเขาหัวแรงพอดี ประมาณนี้ ประมาณไม่เกินสองสัปดาห์เลยครับ จะพอดีเลยงัว ตอนเขางัวนี่ เขางัวจะสวยนะครับ ถ้าลองเอาไป กับทำกับงัวพันธุ์เนาะงัวพันธุ์งัวแดงเนาะ คงจะ สวยดีว่ะ ถ้าไปตอนตอนใหญ่มันก็ ยังไงเลยจังว่ายังไงไม่รู้ ใช้ยาเยอะด้วยนะตัวนึงก็ได้ เงี้ยเวียงเวียงเด้เงี้ยให้มันให้มันอ้อมก่อนเด้ กดเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวหรอกมันจะเจ็บกดไปเลย
อะไรเนี่ย
เออ กดไปจนมัน มันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กเองมันแบบ คือเนื้อมันจะขาด มันจะได้เอาออกทางยวงมัน
วาย
เออหมุน หมุน งัดเปาะตัว รู้สึกว่ามันขาดหมดแล้วก็งัดออกป๊อก พยายามงัดให้มัน พยายามมันขาดหมดถ้ามันขาดไปหมดเลือดมันจะออก
ไปไหน
เออเลือดมันจะออก เออนั่นแหละ เลือดมันออกเออนั่นแหละ เขาเยอะไหมเนี่ยเขานิดเดียวเขาไม่เยอะหรอก
เราก็ไปแชร์ลงเฟซ
ฮะ
ไปไปเราไปแชร์ลงเฟซ
อืม แชร์ไปให้คุณแม่ดู
เออ หลายๆคน
ดูซิคุณแม่
เป็นยังไง
ทำงาน แค่นี้แหละ
รู้หน่อยเลย
นี่นอกจากคำให้มัน หามันให้ได้ หัวหน่อยๆกับ ตอนใดเด้อครับเด้อ คำคำมันมีหน่อออกมาครับ ตอนใดครับมันก็ไม่ขึ้นได้ครับ
หน่อย
อืม คำคอยมันมีนูนๆขึ้นกับตอนใดเหมือนกันครับ มันก็สลบ นี่ครับงัวนี่ครับ วันนี้จะตอน กล่าวตัวนะครับตัวที่มีถังสีส้มๆนะครับ ในทางนี้ยังไม่ได้ตอนนะครับนี่ รอครับรอรอถึงกำหนดนะครับ นี่นะครับ นี่คืองัวใหม่นะครับงัวประมาณ อาทิตย์หนึ่งมั้งนี่ นี่วันที่ยี่สิบแปดตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนี่ครับ นี่ครับ นี่งัวใหม่นี่งัวเพิ่มออกช่วง กี่โมงนี่ช่วงไม่เกินเที่ยงหรอมั้งนี่ เก้าโมงครับช่วง งัวออกเก้าโมงวันที่หก ปิดไฟได้ละ ไฟนี่คือไฟ ทำให้มันอุ่นนะครับร้อนมากครับไฟตัวนี้ ให้งัวที่มันเปียกๆมานี่ ให้มัน อุ่นนะครับมาให้มันหนาวนะครับเพราะว่าช่วงยามหนาวมันจะ งัวมันจะออกมาแล้วมันสั่นมันหนาว ทำให้งัวไม่สบายได้ป่วยได้ ได้ไหม กดกดแรงๆหมุนเร็วๆ กำลังหัดอยู่ ยังไม่คล่องยังไม่คล่อง เออ เออ สวยงาม ใครคิดจะมาก็มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ ตั้งใจตั้งตั้งหน้าตั้งตามาเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ยากดอก
มามา
นะสมัครมา มันไม่เหนื่อยมันไม่นี่มากดอกเกินแรงดอกพี่น้องมาโลด
มามากหรอกครับ
เออ มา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 หาเงินมาโลด ถ้ามาหาเที่ยวหาเล่นไม่ต้องมาดอกเด้ออยู่บ้านนั่นแหละเออสิ้นสิ้นเปลือง สิ้นเปลืองสิ้นเปลือง เสียแรงซื้อ เสียแรงเสียแรงเปล่าๆไม่ต้องมาดอกอยู่บ้านอะไรครับ มาหาเที่ยวหาเล่นนี่เฉย อ่ะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมช่องบักสันบ้านนานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้กลับไปนะ ด้วยภาพ การตอนของงัวเหมือนเดิม